คำว่าสร้างสรรค์มันต้องสร้างสรรค์ทั้งทางความคิดแล้วก็จิตใจด้วยนะ
อืม
เพราะบางคนสร้างสรรค์แต่ไปในทางที่ผิดมันก็ เราว่ามันไม่โอเค
ยัง
Camfrog เป็นกรณีง่ายๆ Camfrog มีไว้เพื่อคนที่อยู่ไกลติดต่อสื่อสารกัน เดี๋ยวนี้มีงานมัลติมีเดียมากมายที่ใช้ Camfrog ทำแล้วเท่มาก แล้วอุ้ยไอเดีย แต่ขณะเดียวกัน Camfrog ก็ถูกเอาไปใช้ในทางที่ผิดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆ
ที่อืม
เพราะฉะนั้น มัน เราว่ามันต้องเดินควบคู่กันหมดค่ะฉลาด สร้างสรรค์จิตใจ
อืม
คุณธรรมมันก็ต้องมีอยู่อะ ช่วงนี้พอดีว่าโดนัทก็ได้ทำงานที่ต้องไปเกี่ยวข้องกับภาครัฐ ภาคเอกชน
อืม
ผู้ประกอบการค้าธุรกิจต่างๆ ทุกบริษัทจะต้องมีโครงการที่จะช่วยเหลือสังคม และตรงนี้ค่ะมันคือการช่วยเหลือสังคมโดยไม่ใช่การขอ
อืม
เราเคยมีคำถามนี้ว่าบางทีเราจะเดินไปขอความช่วยเหลือจากใครอะ แล้วเรามีอะไรไปตอบแทนกับเขาเลย แล้วก็มันก็มีคำถามกลับมาว่าในวันที่เรายังมีแรงทำอะไรอยู่ยังสมองเรายังคิดได้อะไรเงี้ยทำไมเราไม่คิดที่จะทำอะไรเพื่อ
อืม
แลกสิ่งเหล่านั้นมาล่ะโดยนั้นว่านอกจากมันจะได้ เงินแล้ว มันก็ยังได้ผลตอบแทนอย่างอื่นทางใจนี่สำคัญมากเลยนะคะ
อืม
โดนัทเพิ่งทำโครงการในหลวงในดวงใจไป
ครับ
ซึ่ง มันก็คล้ายๆกันนะเราว่าเพราะว่ามันเป็นการระดมทุนหาเงินไป
อืม อืม
บริจาคให้มูลนิธิชัยพัฒนา
ครับ
โดยการที่เราไม่ได้เดินไปขอทุกคนว่าช่วยบริจาคเงินนะแล้วเดี๋ยวเราไปบริจาคเงินกันไม่ใช่เราก็รวมเอาคนในวงการบันเทิงเนี่ยเราก็คิดขึ้นมาว่า
อืม ครับ
รวมคนในวงการบันเทิงมาถ่ายโปสการ์ดแล้วก็จำหน่าย
ทำอะไรกันดี อืม อืม
สิ่งที่มันได้กลับมาคือมันคือการเรียนรู้ระบบการทำงานการได้รู้จักคนมากขึ้นและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราได้เห็นถึงน้ำใจ
อืม
ว่าในสังคมเราเนี้ยไม่ว่า จะเกิดเหตุการณ์ดีร้ายยังไงน้ำใจยังมีอยู่ในคนไทยจริงๆ มนุษย์ทุกคนนะคะเกิดมาเนี่ยมีสมองที่
อืม
พระเจ้าให้มา มีร่างกายที่เกิดมากับเรา เรามีความสามารถมีพรสวรรค์ที่แตกต่างกันออกไปแต่เราจะเอามันออกมาใช้ยังไง
อืม
คนบางคนเก่งวิทยาศาสตร์คนบางคนเก่งคณิตศาสตร์แต่เราจะ
อืม
มารวมกลุ่มคนได้ยังไงอย่าเพิ่งคิดว่ามันโจทย์มันอาจจะดูยากโจทย์มันอาจจะดูยากเราไม่ได้ทำคนเดียวเราหาทีมมาช่วยกันทำแล้วก็ เราว่าวัยรุ่นนะคะเราขอเรียกวัยรุ่นนะ มันเป็นวัยที่ แรงมันเหลือ
อืม
มันไม่รู้สึกเหนื่อยแล้วยิ่งพออยากจะทำอะไรมันจะแบบ มุ่งมั่นทำอย่างแบบเต็มที่จริงจังซึ่งมันเป็นโอกาสที่ดีอะในวันนี้ที่เรายังแบบ สมองยังมีแรงอยู่ไฟก็ยังมีอยู่อะไรอย่างเงี้ย มันโชคดีนะว่าที่จะได้มีโอกาสทำอะไรร่วมกันแบบนี้แล้วก็ได้เอาความรู้ความสามารถและพรสวรรค์ที่เรามีไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมใครจะไปรู้วันหนึ่งเนี่ยโครงการที่เราทำมันอาจจะคล้ายกับหลอดไฟก็ได้ที่มันจะให้แสงสว่างกับสังคมไปตลอดแล้วก็ยืนยาว